ไอ้เหี้ยขายโคตรใกล้เลย อ่ะไปดิไปดิ อ่ะเอาดิ เอาดิ วีวอวีวอวีวอวี มาแล้ว มาแล้ว รีเจ็คแน่เลย ไอ้พี่ ตำรวจมาแล้ว ไอ้พี่
ไหนไม่เห็นได้ยินเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหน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 
มาแล้วมาแล้ว ไม่ดูมาแล้ว
เย้อายุไปนอนคุกกับกู
<laughs>
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเออฮ่าฮ่าโย่
กูว่าแล้ว เตรียมตัวตายได้เลย มึงเตรียมตัวตายได้เลยกูบอกแค่นี้แหละ มึงขายได้ด้วยเหรอไอพี่หรือว่ามึงรีเจ็ค
ขายได้ขายได้
มึงไปเหินดู กูบอกเลย กูได้นอนคุกแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำเซียนทำทรงทำทรงนะทำทรง กูได้ไปนอนคุกแน่นอนกูพูดแค่นี้ กูได้ไปนอนคุกแน่นอน มึงอย่าเข้าทางตันนะกูขอแค่นี้แหละอายเขา กูเตรียมหัวเราะเลย
5 นาที5 นาทีได้เล่นยาว
กูเตรียมหัวเราะเลยกูเตรียมหัวเราะเลย ยาฮู <laughs> ไม่ทันยาฮูเดี๋ยวก็โดนจับแล้ว เอออย่า เอออย่า พี่ใจเย็น จะรอดไหมเนี่ย ไม่รอดเนี่ย
ๆรอรอรอเดี๋ยววกไปนู่นละ
เข้า
จู
เย้ ยาฮู ใกล้ใกล้มากใกล้มากหนึ่งช่องตึก ใกล้มาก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  หักอีกทีนึง ไปหัก โอ้โหโอ้โห ไอพี่ ไอ้เหี้ย ติดนะมึง เร็ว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 
บายเห็น
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
อ่าอยู่ดาโคกู
กูเจ็บไอ้เหี้ย
อ่าอยู่ดาโคกูฮ่าฮ่าฮ่า
เขารถเขาอะไรอะมาเซราติอะตัวนั้น
ไม่รู้
รถอันนั้นอะตัวบีตัวบีนั่นอะ ลงถังไหมอ่ะ
หันใหญ่ไปหนึ่งที
รถใหญ่อะไรของมันวะ มึงรถตำรวจอยู่ไหนวะ อุ้ย ได้อยู่ไง ขับสวนโอ้โห มึงต้องหักระหว่างทางเนี้ยทางอะไรวะเนี่ยแหละทางเนี้ย ต้องหัก ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มึงเบรกแล้วก็หมุนได้ไหม ไม่ได้ มึงไม่ต้องเหินแล้วรถพังไม่เหินอุ้ย เรียบร้อย พัง
อ้าทางตัน ไปแล้วจู้
ติดไอ้เหี้ย
อ้าว
ยิงยิงยิงเขายิง
ขายยาไง
คนเยอะต้องไปตอนเช้าอ่ะ
เริ่มได้ไหม
อ๋อ โอ๊ยทำไมกูต้องโดนจับต่อหน้าประชาชีเยอะแยะ
ก็แกไม่หนีอ่ะ แกวิ่งแกก็รอดแล้วโอ้
ก็กูอยากไปเห็นมึงในคุกอ่ะฮัลโหลมึงออกค่าเงินให้ด้วย
ไม่ออก
ออกมึงต้องออกให้กูด้วยเออมึงตามกูไป
ไม่ออก
ตำรวจ
ไปแล้วจู้
กูต้องออกโดนได้ดูเลยกูโดนขังคุกไอ้เหี้ย ดีเลย วิใครอะไอหัวโล้นนั่นอะแก ทำไมกูต้องมาติดคุกด้วยอุ้ยเลือดกูเหลือครึ่งหนึ่งอะมึง เหมือนไม่สำนึกอะ มึงดูกูใส่รองเท้าแตะด้วยอะเอวกูขาดด้วยอะประเด็น มึงกูจะตายกูเหลือครึ่งเดียวช่วยด้วยกูโดนฆ่า ช่วยด้วยตำรวจกูโดนฆ่าไอ้ผมทองจะฆ่ากู เอ้ยชุดบั๊ก
ท่านี้ดีไหม
ไอพี่
แต่มันเอียงคอบ่อยไปอะ
ว่า
มึงพากูไปเปลี่ยนชุดเลย
ว่า 59
ท่าไหนนะท่าเก้าเหรอ
59 59
ไอพี่มึงพากูไปเปลี่ยนชุดเลยมึงอยู่ไหนอะ
เดินมาทางซ้าย แล้วก็ปีนขึ้นมา
เขารู้หมดว่ากูติดคุก
<laughs>
ไอพี่เหี้ย
กูพาไปอีกกูบอกแค่นี้
ไอพี่มึงพากูไปเปลี่ยนชุด
<laughs>
กู
พารถก่อนดิ
เดี๋ยวเขารู้ว่ากูติดคุกมาอับอาย
ไม่มีตังค์
ไอ้
<laughs> ขอตังค์1,500
เดี๋ยวมันก็โดนหักอะดิ
ไม่โดนเอาไปพาวรถ โอ้ยให้มาทำไม5,000เดี๋ยวมันหัก
เดี๋ยวมึงเร็ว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  กูใส่ชุดคุกเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
<laughs>
แม่ง ไป
อ้าเข็มขาด
ถ้าไม่เปลี่ยนชุดกูจะไม่ไปขายยากับมึง
แกไม่มีทางไปขายยากับฉันหรอกเพราะฉะนั้นต้องเป็นไฟบังคับ นั่งรถแล้วกูอ่ะมึงโดน